ครับก็สวัสดีวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้จะหยิบสินค้ามาอัปเดตล่าสุดนะครับ จะเป็นตัวของบอร์ด Boost MPPT นะครับผม จะมาอัปเดตตัวสินค้าที่ทำออกมาพัฒนาแก้ไขดัดแปลงเนี่ยมาประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว boost แรงดันแผงโซลาร์เซลล์ระบบ MPPT แท้นะครับผม จะไฟเข้าตั้งแต่ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ หรือว่าเริ่มต้น สี่ แผงนะครับผม ไฟออกจะ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับผม ตัวนี้ผมออกแบบมาเพื่อให้ใช้กับ อินเวอร์เตอร์ High Volt สายพี่ๆที่เล่นสาย ดี ไอ วาย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเอาระบบนี้ไปช่วยดึงกำลังงานจากแผง เอาไปผสมกับไฟบ้านที่ผ่าน bridge rectifier มาก็ได้นะครับ มันจะช่วยให้ตัววงจรเนี่ยมันจะช่วยดึงกำลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ให้ได้มากที่สุดเลยตลอดเวลาเลยนะครับ ณ เวลาแดดนั้นๆนะ ถ้าแดดอ่อนมันก็จะดึงไปผสมได้ แดดหุบแดดอะไรไม่ต้องกลัวครับ หน้าที่ของมันก็คือจะดึงกำลังเอาไปใช้ตลอดเวลาครับ มีแดดเท่าไหร่มันดึงไฟไป แผงจ่ายได้เท่าไหร่มันก็ดึงไฟไปใช้เท่านั้นนะครับ โดยระบบ MPPT เนี่ยมันสำคัญนะครับสำหรับงานโซลาร์เซลล์มันต้องมีนะครับ เพราะว่าระบบ MPPT มันจะเป็นระบบที่รีดกำลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์นะคำว่า MPPT นี่มันจะมีอยู่ในพวกถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริดฟ้าขาวก็จะมีในส่วนของ MPPT ใช่ไหมครับ ในระบบ on grid ก็จะมีนะครับ เป็น MPPT ก็มีนะครับ ก็จะเป็น boost เหมือนกันเลยนะครับ เป็น boost คล้ายๆกันเลย ถ้าเป็นระบบ low volt ก็จะเป็น MPPT แต่ว่าก็จะเป็นเป็น buck นะครับ เป็นลดแรงดันนะครับ แต่ถ้าจะเป็นส่วนของ high volt เป็นพวก grid tie หรือว่าเป็นพวกฟ้าขาวอะไรประมาณเนี้ยครับไฮบริดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเป็น boost อย่างนี้เหมือนกันแต่เป็น high volt นะครับ boost เป็นไฟ high volt นั่นเองนะครับ ตัวสินค้านะ เอ่อ เดี๋ยวให้ดูปีแรกๆเนี่ยผมทำออกมาจะเป็น boost ระบบอนาล็อกอย่างนี้นะครับ อนาล็อกใช้การเลือก dip switch ในการเลือกแรงดันแผงนะครับ ตัวนี้จะมันจะไม่ใช่ MPPT แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าใช้หลักการ MPPT ก็คือจะล็อกแรงดันของ วี เอ็ม พี ของแผงนะครับนะครับผมจะใช้เทคนิคการล็อกแรงดัน เอ่อ วี เอ็ม พี ของแผงให้ตัว boost มันล็อกนะครับทำงานให้ตรงตาม วี เอ็ม พี ของแผงนะครับ เราต้องทำการปรับ dip switch นะแต่ว่าถ้าจะเป็นตัวใหม่ๆแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่สี่แล้วผมแก้มาหลายเวอร์ชันมากครับ ตัวนี้จะเป็นเสถียรมากขายมาในระยะหนึ่งปีนี้จะเริ่มไม่มีละ แต่ว่าแรกๆอาจจะมี feedback มาบ้างนะครับ เพราะว่าสินค้ามันมันพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้จะค่อนข้างที่จะเสถียรไม่ค่อยมีปัญหาแล้ว ระบบใหม่จะใช้ เอ็ม ซี ยู เข้ามาควบคุมหมดแล้วนะครับ จะไม่มีการ dip switch อะไรแล้วครับ จะมีความแม่นยำนะครับ เป็น MPPT แท้นะครับ จะมีการอ่านนะครับ อ่านแรงดันนะครับ แล้วก็อ่านกระแสนะครับผมของกระแสที่ไหลในแผงนะครับ อ่านแรงดันแผง เพื่อมาคำนวณมีอัลกอริทึมของมันนะครับ ในส่วนของ MPPT แล้วก็มาสร้างสัญญาณพัลส์เพื่อเอาไปขับภาค power นะประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น mark ที่ Mark ที่น่าจะ Mark Mark ที่สามแล้วนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ ก็แก้ไขมานานแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ซื้อตัวบอร์ดไปนะครับ สามารถมาส่งมาอัปอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ ได้สม่ำเสมอนะครับ มีซอฟต์แวร์ ตอนนี้ซอฟต์แวร์ล่าสุดจะนิ่งแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์ที่ใช้มาจะประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ใช้ซอฟต์แวร์เก่าก็สามารถส่งตัว boost มาอัปเดตได้นะครับ ตัวใหม่ก็จะแก้ไขปัญหาต่างๆไปเยอะนะครับเอ่อมีแก้ไขบางทีต่อไฟเข้าไปปุ๊บเอ่อไม่ boost แรงดันอย่างเงี้ยปัญหานั้นเราก็แก้ได้นะครับ ไฟติดอะไรทุกอย่างแต่ว่าไม่ boost แรงดันอย่างเงี้ยครับ ก็แก้ได้แล้วนะครับ หรือว่าเอ่อ ไอ ไอ จี บี ที ชอบช็อตอย่างเงี้ยเราก็แก้ไขเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แก้ไขกินกระแสแผงเกินเราก็แก้ไขเรียบร้อยนะผ่านซอฟต์แวร์ด้วยผ่านตัวฮาร์ดแวร์ด้วยนะครับ ประมาณนี้ตอนนี้ก็จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแล้วนะครับ โอเคน่าจะประมาณนี้เลย ลูกค้าตัว boost เก่าๆจะเป็นตัวแกนแกนเล็กนะครับหนึ่งแกน แต่ว่าจะเป็นลวดเบอร์สิบแปดเหมือนกันนะครับ ก็สามารถใช้ได้ใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆที่จะขายจะเป็นแกน class D เป็นเป็นเป็นแกนเอ่อสี่สิบกว่ามิลสองชั้นนะครับ แต่ว่าลวดนี้ก็จะเป็นลวดเบอร์สิบแปดเหมือนกันนะครับ พี่ๆท่านใดที่ซื้อไปบอร์ดเก่าที่มันเป็นแกนดำชั้นเดียวแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับ เพราะลวดเบอร์สิบแปดเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ มาให้ดูอัปเดตล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะมีเป็นธรรมดาครับมีแกน มีจุดต่อ สี่ จุดเหมือนเดิมครับ มีไฟเข้าสกรีนบอกชัดเจน พี วี บวก พี วี ลบ ไฟออกก็มี P เอ่อ V out บวก V out ลบครับง่ายๆ ภาคไฟนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เคลือบอะไรเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ขายอยู่ จะมีเวอร์ชันอัปเดตใหม่นะครับ จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดจะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ว่าการทำงานเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เพียงแค่ในภาคจ่ายไฟเนี่ย สังเกตว่าผมจะใช้อุปกรณ์เป็นพวก อาร์ หนึ่งส่วนสี่ เป็น ไอ ซี แบบเป็น diff อยู่นะครับผม เวอร์ชันใหม่นี่ก็คืออาจจะใช้ในส่วนเป็นเป็นส่วนของ เอส เอ็ม ดี นะครับ จะย่อแล้วนะครับเนี่ยครับจะไม่มีในส่วนพวก ไอ ซี อย่างนี้ไม่มีแล้วนะครับ จะไปอยู่ใต้บอร์ดแล้วนะครับนะครับ แต่ว่าหลักการทำงานอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ หน้าตาเหมือนกันหมดแค่ย้ายภาคไฟไปอยู่ใต้บอร์ดเฉยๆนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองต่อแรงดันให้ต่อแผงให้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผม test ให้ดูครับ ขั้วลบก็ต่อขั้วลบเลยนะครับ ง่ายๆครับ ต่อง่ายนะครับ โอ้ยขออภัยครับผมถ่ายมือเดียวครับ จะลำบากหน่อยสักครู่นะครับ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจ่ายไฟทดสอบให้ดูนะครับ โอเคจ่ายไฟเข้าแล้ว แตกต่างก็คือบนบอร์ดนะ มันจะมี แอล อี ดี แสดงไฟขาเข้าอยู่หนึ่งดวงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบอร์ดใหม่นะครับ จะไม่มี แอล อี ดี แอล อี ดี จะไปอยู่ด้านใต้นะครับ แล้วก็เจาะรูแสดงไฟอยู่ใต้ซิงค์นะครับ นะครับ จะย้ายไปอยู่ใต้ซิงค์นะครับ มันก็จะสวยไปอีกแบบนะเราจะเห็นซิงค์อยู่ด้านล่างไฟติดประมาณนี้ครับ เห็นไฟอย่างนี้ไม่ใช่ไฟไหม้นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม เดี๋ยวผมวัดให้ดูก่อนเนาะ แรงดันขาเข้าที่ผมจ่ายเข้าไปมาดูนะครับ ผมจ่ายไปประมาณร้อยโวลต์นะประมาณนี้นะครับ นะครับ แรงดันขาเข้า input เนี่ยผมจ่ายไปร้อยสิบสามโวลต์นะครับนะครับ มาดูแรงดันขาออกครับวัดแรงดันขาออกให้ดูครับ แรงดันขาออกทุกบอร์ดผมจะปรับไว้ที่ประมาณสามร้อยแปดสิบห้าโวลต์ทุกบอร์ดนะครับ ที่ผ่านมือผมจะปรับประมาณนี้หมดนะครับ สามร้อยแปดสิบห้านะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ จุดต่อก็จะเหมือนเดิมนะครับ สี่จุดหลักไฟเข้าไฟออกนะครับ อีกสองจุดจะเป็น connector สำหรับการต่อพัดลมนะครับ สีขาวคือพัดลมหมุนตลอดเวลา เดี๋ยวผมต่อให้ดูครับ สีขาวคือพัดลมหมุนตลอดเวลานะครับผมนี่ครับ นะครับ พัดลมหมุนตลอดเวลาสีขาว ถ้าเป็นสีเขียวจะหมุนตามอุณหภูมินะครับ ถ้าเป็นสีเขียวจุดนี้นะครับ เราต้องเอา เราต้องตัดสายพัดลมนะฮะแล้วเอามาเสียบดูขั้วดีๆนะครับ เห็นไหมมีบวก มีมีบวกมีลบเห็นไหมครับ ถ้ามาเสียบจุดนี้จะหมุนตามอุณหภูมินะครับ ประมาณ สามสิบเจ็ด องศา มันจะเริ่มหมุนครับ จะมีเซ็นเซอร์ ติดอยู่นะครับ จะมี protect ของกระแสเกินนะครับ แล้วก็ในส่วนของ over temp อะไรประมาณนี้ครับ เอ่อ under voltage ก็มีนะครับ มี over voltage อะไรก็มี ถ้าไฟไฟสูงมันก็จะไม่ค่อยทำงาน ไฟต่ำกว่า แปดสิบ ครับ ตัดการทำงานนะครับ ประมาณนี้ พัดลมหมุนตามอุณหภูมิ ถ้ามันร้อนก็หมุนเอง ถ้าไม่ร้อนมันก็ดับนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็จะวันนี้ไม่มีอะไร ก็วันนี้มาทดสอบให้ดูครับ แล้วก็รีวิวแบบคร่าวๆสำหรับตัวบอร์ด อัปเดต บอร์ดกันหน่อยนะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยได้ลงเรื่องรายละเอียดตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ขายไปเยอะแล้วนะครับ ขายไปน่าจะ เกือบเกือบหลักหลักหลักร้อยเหมือนกัน เกือบเกือบเหมือนเหมือนกันนะครับ ขายไปเยอะ ปล่อยไปเยอะ แล้วก็อาจจะแรกๆอาจจะมี refect กลับมาบ้างนะครับ แต่ว่าปัญหาทุกอย่างผมแก้ไปตอนนี้เริ่มเริ่มจะนิ่งแล้วครับ แก้ปีก่อนเนี่ยเริ่มนิ่งแล้วครับ เพราะว่าจะแรกๆจะเจอปัญหาเยอะครับ ก็ไว้ใจได้ครับ ก็ลองสั่งไปใช้งานดูครับ ไม่ใช่ว่าผมจะทำออกแบบมาแค่ สองสาม วันปุ๊บเราเอามาขายเลยนะครับ มันอันนี้ทำมานานแล้วก็ ทำมานานแล้วเหมือนกัน เจอปัญหาแล้วก็พัฒนาแก้ไขมาตลอดครับ ลูกค้าท่านใดเอาไปใช้เกิดปัญหาก็สามารถ complain ได้ครับ น้องจุดนี้ไม่ดีนะ น้องจุดนี้ไม่ดีนะ ผมก็จะพยายามนำปัญหาต่างๆมาแก้ไขให้พี่ๆช่างทุกคนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ บอร์ด boost นะครับ ฝีมือเด็กไทยเนาะ ฝากไว้ด้วยครับ ก็ร้านวัดโวลต์นะครับ ก็มี boost boost ตัวนี้ราคา สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง เจ็ด สี่ นะครับผม ประมาณนี้เลย วันนี้มีอะไรมาอัปเดต boost ให้ดูนะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ boost MPPT ของร้านเราครับ